อาจินกรรมมันเกิดได้สามกรณี แล้วว่ามันสมบูรณ์แบบมากเวลามันเกิดนะมันตอบแทนได้สมบูรณ์แบบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แต่ส่วนใหญ่เราประมาทเราคิดกันว่ามโนกรรมไม่มีเพราะจิตใจเนี่ยไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรไม่มีเจตนาที่ไม่มีอะไรแต่วาจาไปแล้ว การการทำทางกายคือเอาตีนไปแล้วเอามือไปแล้วหรือมีอาการทางตาไปแล้วปากพูดไปแล้วต่อให้ใจนั้นไม่มีเจตนาแต่กรรมทั้งสองอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าใจนั้นยังไม่ได้มีเจตนาแต่มีความหลงหรือเป็นโมหะอยู่นั่นเองที่มันครอบงำใจดวงนั้นไว้ จนทำให้เผลอทำสิ่งเหล่านี้เป็นอาจินกรรมเขาเรียกว่าอาจินกรรมที่ทำจนเป็นอาจิน ติดจนเป็นอุปนิสัยที่ทำให้พวกเราประมาทมาก ทำให้มีมีภูมิจิตภูมิธรรมไม่ตื่นจึงไม่เห็นธรรมสักที ต่อให้ใกล้ครูบาอาจารย์นะเพราะว่าตัวโมหะของจิตที่คิดแต่ว่าใจตัวเองไม่มีอะไรแต่กายพูดไปแล้วปากพูดไปแล้วการกระทำทางกายทำไปแล้วสองอย่างนี้มันมากกว่าอันอันหนึ่งอยู่แล้ว จริงไหม สองรุมหนึ่งอ่ะ มันสู้ไม่ไหวหรอกใจคนนั้นก็จะต้องทนทุกข์อยู่แล้วเพราะสิ่งที่ตัวเองทำไปมันมีผลแล้ว นี่กรรมเนี่ยเป็นแดนเกิดเกิดเกิดบุญเกิดบาปจากการกระทำทางกายก็ตามวาจาก็ตามใจก็ตาม เหมือนอย่างเช่นว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาหินปาองุ่นแต่เราโมโหอ่ะเราก็เลยแบบแค่ไม่ได้ตั้งใจแต่มันปาไปโดยไม่ได้ตั้งใจแต่โดนตาองุ่นบอดถามว่าเราได้กรรมไหม เราก็ได้กรรมไปแล้วต่อให้เราไม่มีเจตนาก็ตาม หรือบางทีก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าก็ไม่ไม่เอื้อเฟื้อเขาเรียกว่าการไม่เอื้อเฟื้อก็คือคำสอนเนี่ยไม่ได้ซึมเข้าไปเลย แต่ว่ามีตานต่อต้านด้วย เพราะว่าชอบฟังในสิ่งที่ลื่นหู ถึงได้ไม่เห็นธรรมไง